บัตร
ฮัลโหล โหล test หนึ่งสองสามสี่
เล็บประถมมาฉันขายของเก่ง
มาแล้ว สวัสดีแล้วนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็หลังจาก ได้เบอร์กันแล้วนะคะสามสิบสามสผู้ผู้สมัครสสเขตกทมพรรคประชาชนก็จะขึ้น รถแห่นะเป็นคาราวานจาก อาคารกีฬาเวทไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ แต่ละคนก็ติดเบอร์กันมาแล้วกูดดี้เบอร์หนึ่งนะคะ นี่ เบอร์หนึ่งหลักสี่
เบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ ให้ท่านผู้ชมดูการปล่อยขบวนรถนะคะ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามครับ สิ่งที่เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนครับขณะนี้นะครับเรา ได้เวลาแล้วนะครับที่จะออกเดินทาง ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับได้ทราบ ตัวเลขเบอร์ผู้สมัครนะครับทั้งกรุงเทพมหานครสามสิบสามเขตของพรรคประชาชนครับ
บูมบูม บูม
น้องเศ
บูม
เสียงนี้เป็นเสียงจากรถ
ษเศษเอาอีกอันหนึ่ง
อ่า
ประชาสัมพันธ์นะครับของพรรคประชาชนนะครับ
เบอร์สอง อ่า
เราจะมีรถ
โอเค เดี๋ยวไปช่วย
แห่วันนี้นะครับทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันครับคันที่หนึ่งนะครับจะเป็นสื่อมวลชน
อาจารย์อนุสรณ์เบอร์สิบสองนะคะแลมโบ้ดินแดงเ
นะครับคันสีดำนะครับ คันที่สองก็คือคันนี้ฮะ
โอ้ดีใจจังเลย
บอร์เจ็ดอ่า
หมายเลขหนึ่งของ
ดินแดงเบอร์เจ็ดนะครับ
พญาไทดินแดงโอเค
หัวหน้าพรรคนะครับรวมถึง
ครับก็ขอฝากพี่น้องประชาชนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ด้วยนะครับ
ผู้สมัครสสบางส่วนนะครับที่อยู่บนรถคันที่หนึ่ง รถคันที่สองนะครับและสามสี่ห้า
นี่อะไรเนี่ย
ก็จะแบ่งกันไปนะครับหมายเลขรถอยู่ด้านหน้านะครับเราติดหมายเลขรถไว้ด้านหน้า
สสเก็บไมค์ โอเค
นะครับท่านใดได้ขึ้นรถ
ไป
ให้พูดเลย
หมายเลขใดนะครับให้ดูที่ด้านหน้ารถนะครับกระดาษแปะไว้
เก็บไม้หน่อยเดี๋ยวหนีเลย
ไมค์กลิ้งเออ
ท่านขึ้นตามหมายเลขรถเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับคันที่หนึ่งนะครับ จะเป็นคันของหัวหน้าพรรคนะครับและเราจะได้ขับเคลื่อนออกไปพร้อมๆกัน
ไปหัวหน้ารอด
มุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
จะไปตั้งกล้องไหมเนี่ย
นะครับ อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวรถจะเริ่มเคลื่อนขบวนนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ
สองคน
รบกวนนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะกีดขวางการจราจรสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเคลื่อนรถไปนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดระเบียบรถแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ารถ รถเบอร์ศูนย์พร้อมแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วเคลื่อนได้เลยครับ
น้องพลอยบอกเรียกรถแล้วบอกโอเค
นะครับคันที่ศูนย์นะครับคันที่ศูนย์คันสื่อมวลชนนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ก็จะไป สิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
พี่ๆสื่อมวลชนถ้าพร้อมแล้วช่วยยกมือบอกหน่อยนะครับจะได้ให้รถเคลื่อนนะครับโอเค คันสื่อเดี๋ยวจะนำนะครับกระบะสีดำคันหน้านี้นะครับ นะครับ อลิถ้าพร้อมแล้วอลิเลื่อนรถได้เลยฮะ อลิครับถ้าพร้อมแล้วขึ้นรถคันสีดำได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวอลิจะเป็นคนกำหนดการให้รถเคลื่อนขบวนนะครับ
แล้วก็เดินรถเขาจะออกเออ
มันไม่เจอแบงค์ห้าของฉันเลย
ไปเดินดู
ไม่เป็นไร ทางเดียวกันเราจะเห็นอยู่ตรงนั้น
ก็จะเป็นขบวนคาราวานนะคะสามสิบสามเขตผู้สมัครสสกทมพรรคประชาชนนะท่านผู้ชม
One two three
ที่ยืนข้างๆกับหัวหน้าเทงนะคะน้องบูมเสกสิทธิ์นะคะเบอร์สองนะคะ
ยังไม่หาเสียงยังหน้าขาวอยู่โตโต้
เออ ช่วงนี้หน้ายังขาวกันอยู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเรายังเหลือเพื่อนเราอีกสองเขตครับเขตทนายแจมนะครับศศินันท์นะครับแล้วก็เขตพี่โบภูริวัฒน์นะครับขณะนี้กำลังเร่งรีบ่ออกมานะครับต้องขออภัย
ใช เพราะว่า เขาทำเอกสารกันนานนะคะตอนแรกนัดหมายกันประมาณเที่ยงตรง
พี่ๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่สัญจรในขณะนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆทั้งหมดนะครับอีกสามสิบเจ็ดเขตนะครับพร้อมแล้วนะครับหัวหน้าพรรคก็พร้อมแล้วนะครับ
ก็เลยมีเลทเล็กน้อยค่ะ สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นการ สมัคร บัญชีรายชื่อนะคะเราจะไปกันที่เซ็นทรานะคะ โรงแรมเซ็นทราที่ศูนย์ราชการนะคะแจ้งวัฒนะ สำหรับพรรคประชาชนนะเขตหนึ่งปรเมศนะคะได้เบอร์ห้านะคะเขตหนึ่งประกอบไปด้วยพระนครป้อมปราบศัตรูพ่าย
โอเคครับคันคันดำขยับเคลื่อนไปหน้าแป๊บหนึ่งครับคันดำฮะ
สัมพันธวงศ์นะคะเขตดุสิตยกเว้นถนนนครชัยศรีและเขตบางรักนะคะส่วน ที่ยืนใกล้ๆกับ คุณเทงนะคะก็คือเสกสิทธิ์หรือบูมนะคะเบอร์สองสาธรปทุมวันราชเทวีนะคะ รวมถึงอาจารย์อนุสรณ์ ทำใจด้วยนะคะได้เบอร์สิบสองนะคะ
พี่พี่รถสื่อคันสีดำระวังนะครับเดี๋ยวจะมีการขยับรถดำไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ กีฬาเวทดินแดงนะคะแล้วเขาก็จะไปสิ้นสุดกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ตอนนี้ยังขาวๆกันอยู่นะคะ หลังปีใหม่นี้จะเข้มข้นขึ้นนะคุณธนาธรบอกว่าก็จะหยุดช่วงปีใหม่ประมาณสี่วันแต่ไม่ได้หยุดการหาเสียงในพื้นที่หรือว่าอะไรอย่างใดนะคะแต่หลังจากปีใหม่จะเป็นการกระจายกัน อย่างเข้มข้น
พี่เท้งทากันแดดหรือยัง
แม่
กันแดดหรือยัง
ประชาชนถามทากันแดดหรือยังคุณเดวบอกว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้รถขยับไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่อยากครับ ดูจากอากาศแล้ว
พอครับพอครับพอแล้วพอแล้วครับ
อ่า
เด้งเด้งเด้ง ถือป้ายคืออะไรไม่ถือก็ได้
แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะผู้ชมแต่คุณเองบอกว่าทากันแดดแล้ว คุณเทงจะเป็นเบอร์เอ้ยคันแรกนะคะ แล้วก็จะมีอีกประมาณเจ็ดคัน ไป
ป้าคะเสร็จยังคะ
ครับพี่น้องประชาชนครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับ รถของผู้สมัครท่านอื่นที่ไม่ได้อยู่ในขบวนนะครับสังเกตได้จากรถที่ไม่มีป้ายกระดาษติดไว้หน้ารถหมายเลขด้านหน้ารถนะครับขออนุญาตแยกจากขบวนหลักก่อนนะครับเนื่องจากว่าเราแจ้งไว้เพียงแค่หกหรือเจ็ดคันนะครับ
มีคุณกายณัฐชาด้วยนะ
เพื่อไม่ให้ขบวนยาวเกินไปและกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
คุณกายณัฐชารอบนี้ลงเป็นบัญชีรายชื่อนะคะ
ขอให้รถที่ไม่ได้อยู่ในขบวนนะครับที่มาร่วมสมทบทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถผู้สมัคร
สื่อขึ้นคันสีดำนะครับ สื่อมวลชนขึ้นคันสีดำพร้อมไหมครับคันที่คุณโบ๊ทนั่งอยู่ครับ ใคร ใครนำเส้นทางขึ้นคันสีดำเลยนะครับ
รอตัวที่ออกอ่ะ
เส้นทาง
พร้อมครับ ตามไปหนึ่งครับหนึ่งสอง
จอจาน ดอนเมือง
หนึ่งสอง
เออ เดี๋ยวเราไปเอง นี่เอาเอ็ด เดี๋ยวเราก็อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยขบวน
คันสี่พร้อมครับคันสี่พร้อม
คุณไม่ไปสื่อกับเขาเหรอรถอ่ะ
ไม่ไหวค่ะ อัดแน่น
คนเดียวเอาอยู่
respect
แต่มาเป็นหมู่ยิ่งมัน
คนเดียวเอาอยู่แต่ถ้าเป็นหมู่สามสิบสามเขตเลย
อ่า
อันนั้นคือที่สุด
อ่า
ที่สุดของความประทับใจ
แล้วยกประเทศนะคะสองร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ใช่แค่กทม อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนด้วยให้โอกาสเขาพวกเราด้วย และเลือกให้เราเป็นรัฐบาลประชาชนที่ทำหน้าที่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เอาเอง เลือกเราเป็นรัฐบาลถ้าบริหารไม่ดีค่อยมาด่า
อันนั้นชัดเจน อันนั้นชัดเจนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดีจริงเนี่ยประเทศไม่มีทุกวันนี้นะครับเพราะสุดท้ายก็คือถ้าเราทำไม่ดีเที่ยวหน้าไม่ต้องเลือกแล้วจบ
ชัดเจน
เอาเองก็จะไม่เดินตลาดมีนอีก
เดี๋ยวอาจจะไปหาปังไข่ ทำไมอากาศมันเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ย
เนท ร้อนมากนะผู้ชม
แดงโบ้มาแล้วนะครับแดงกับโบ้มาแล้ว
ทำไมอากาศดีขนาดนี้เนี่ย
ขึ้นได้เลยนะครับ
ไม่ต้องพี่ขอบคุณครับ
ไออันนี้
โทษนะคะ
นำทางใช่ไหมครับขึ้นคันนั้นใช่ไหมครับโอเคคันที่หนึ่งคันที่หนึ่งคือคันซูซูกิที่คุณเด้งนั่งนะครับตามรถสื่อไปเลยนะครับคันที่สองเป็นคันไหนครับ สองคือคันซูซูกินะครับคันที่แบงค์นั่งไปนะครับคันที่สาม
ตอนนี้กำลังจะเคลื่อนออกแล้วนะคะ
พี่ลัมโบ้ครับ
คันที่ห้าคันที่ห้าคันที่สี่คันโน้นสี่สี่
พี่ลัมโบ้มาคันนี้ครับคันที่สี่เลยครับ ใช่ครับ
อะไรครับมาเดอร์มาเดอร์หาใคร
รถนะครับจะเรียงลำดับไปตามที่สสกายได้แนะนำนะครับอดีตสสกายได้แนะนำไปนะครับ
อ้าวพี่เลิกไม่พี่เลิกเอ้ยไอ้เลิกลงสายสุด
คันนี้มีว่างนะครับคันนี้ว่างเต็มเลย
คันแรกนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับเราเรียกว่ารถนะครับสื่อมวลชนนะครับสีดำนะครับ
ยุบรวมเหรอ
อ่านะครับคันที่สองนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับคันนี้นะครับหัวหน้านะครับแล้วก็เรียงลำดับไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับรถเมล์สวัสดีครับ
โอเคแล้วนะครับ
เอฟ ซี เรา เอฟ ซี ได้ไหมเนี่ย
พี่ลัมโบ้มามารถพี่เทงด้วยครับรบกวนมารถพี่เทง
อีเวนต์อีเวนต์ พี่แดง พี่พี่ชาวีขอขอ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวรถรถหัวหน้าสักครู่นะครับรอพี่ลัมโบ้ขึ้นนะครับอ่ารถสื่อไปก่อนเลยครับรถสื่อเดินก่อนเลยครับครับค่อยๆไปก่อนได้เลยครับ
สนสนใจพี่ชาวีด้วยครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่สูทมา
พี่ลัมโบ้พร้อมแล้วเชิญครับรถคุณ อ่าเบอร์หนึ่งได้ออกได้เลยครับ
คันที่หนึ่งครับคันที่หนึ่งออกได้เลยนะครับ
อ่าสตาร์ทเครื่องสักครู่ครับ
เปิดเพลงเลยครับ
ครับพี่น้องประชาชนครับ ขณะนี้นะครับเราจะได้เดินทางนะครับไปสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ขอพี่น้องประชาชนนะครับได้พบกับ ครับเอาคันที่สองต่อเลยครับคันที่สองต่อเลย
คุณแบงค์สุพนัทเบอร์ห้านะคะ
ครับปีกองการเลือกตั้งลั่นขึ้นแล้วครับตอนนี้ผู้สมัครสสจากกรุงเทพมหานครทั้งสามสิบสามเขตเราจะคาราวานนะครับเอาเลิกเอาชัยนะครับขอไปด้วยครับพี่ครับหมดปักใจนะครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับสวัสดีครับ
คันที่สี่ครับคันที่สี่คันที่สี่
ระวังหน่อยระวังหลังด้วยนะครับระวังด้านหลังด้วยนะครับ
คันที่สี่ออกเลยครับคันที่สี่ คันที่สี่ออกเลยครับ
กำลังครับกำลังโอ้โหเลยอยากให้ตามกัน
โอเคครับ
ไปครับพี่เบียร์
ทนายแจมเบอร์สิบห้านะคะ
ครับขออภัยในความไม่สะดวกกับพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ใครอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวคันที่ห้ากำลังตามไป
ไปครับ
ขออนุญาตนะครับขอโทษ โอเคครับคันสุดท้ายปิดเลยครับไปเลยไปเลย
ไปไหนไปไหนแล้วแบงค์หลง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะไป ดักรอที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูให้ อากาศมันร้อนมากเนาะไม่สามารถขึ้นไปบนรถกระบะตรงนั้นได้ก็มีแต่ช่างภาพ สุภาพบุรุษขึ้นไปเนาะเพราะว่าต้องแข็งแกร่งพอควรเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวเราไปดักรอที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเราจะไปพบกับขบวนประชาชนนะคะผู้สมัครสามสิบสามเขตสสกทมพรรคประชาชนนะคะ ลงไลฟ์ก่อนนะท่านผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ